Anonymous.
เอาแล้วผมกราบสวัสดีทุกท่านเลยนะฮะ ก็กลับมาพบกันใหม่ครับผม ก็ต้องขออภัยนะผมสำหรับเมื่อวานที่ไม่ได้ลงคลิปนะฮะ ก็อาจเอาชีวิตรอดอีกอันหนึ่งนะ แล้วเปิดเน็ตเล่นอ่ะ มันค้างอ่ะ มันก็เด้งออก ก็เลยไม่ได้อัดเลย ก็ต้องขออภัยด้วยนะผม นี่ เราจะมา เอ่อ ไปขยายอาณาจักรกัน เอ่อ เจอเหมืองก็อาจจะลงเหมืองด้วยนะฮะ ไปกันเลยดีกว่า อย่าเสียเวลาเลย ไปไปไป เอาไฟไว้ให้หมดนะฮะ เราจะไปขยายอาณาจักร เดี๋ยวก็วันนี้จะลงให้สักสองคลิปนะฮะ ก็เฉยๆเมื่อวานนะ ก็เอาไว้แค่นี้เนี่ย พอละ ไป let's go หลักนิดหน่อยนะฮะ อือหือ แหลกสุดยอด คาดว่าเครื่องนี้อาจจะไม่ได้แคสแล้วนะ เนื่องจากมันแหลกอะ ไม่รู้จะแก้ไขยังไงดี อืม แหลก แหลกน่าดู แหลกอยู่ เนี่ยพออัดแล้วมันจะแหลก ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน มันเกิดอะไรขึ้น กับโทรศัพท์นะฮะ เมื่อก่อนเล่นอย่างลื่นๆเลย ปรับ frame rate เยอะไปเปล่าไม่รู้นะ หกสิบ เดี๋ยว มึงอย่ามาแหลกตอนนี้สิโว้ย มาดิ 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 เอื้อ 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 เน้นตีรัว อยู่ไหมโอเค ยังอยู่ ยังอยู่ ผมพยายามจะไม่ให้มันแหลกเลยนะ ปักไฟไว้ด้วยนะ กันหลง เราจะไปเซอร์เวย์กัน เขาว่าเพลงไทยชอบติดลิขสิทธิ์ เออ แต่เพลงอังกฤษไม่ติด ผมว่าไม่จริงนะ โดนมาแล้ว ไอคลิปนั้นน่ะ ไอเกมหัวร้อนน่ะ ไอ้เหี้ย เสียตังค์ซื้อ หายเล่นยังหัวร้อนอีก แล้วติดลิขสิทธิ์อีก อยู่เนี่ย โอเคยังอยู่นะ เลื่อนๆนะ เลื่อนๆ ไปตะลุยโลกกว้างกัน ชิบหาย ลืมเอาอาหารมาวะ เวรกรรมนะท่านผู้ชม ไม่ เหม็นกลิ่นบุหรี่ที่เป่งเลย เนื่องจาก เอ่อ การไฟฟ้านะฮะ มันมาโยกสายไฟหน้าบ้าน ยังอยู่ โอเค ยังอยู่ ยังอยู่ คลิปละสิบนาทีพอละ เดี๋ยวลงนาน เดี๋ยวท่านผู้ชม แค่สิบนาทีจะมีคนดูเนี่ย ใครดูถึงสิบนาทีก็คอมเมนต์มานะ จะได้เป็น เอ่อ แรงผลักดันในการทำคลิปต่อไปนะฮะ มาแถวบ้านทำไมมันแหลกอย่างวะ โคตรแหลกอะ เราจะไปเล่นเกมหัวร้อนลงให้นะ แหลกโคตรโคตรเข้ามาแถวบ้านเนี่ย มันเป็นอะไรวะ แหลก what the fuck เลย อาหารอยู่ไหนวะ อาหาร เอามาให้หมด นี่การปล้น กิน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  โอ้ยทำไมแถวบ้านมันแหลกยังวะ ยังอยู่นะ โอเค ยังอยู่ ยังอยู่ กินแถวบ้านไม่ได้ไปกินแถวนู้น วิ่งไปเลย เอ่อ สำหรับใครที่ไปติดตามช่อง อีกช่องหนึ่งนะฮะ ถามว่าทำไมไม่ได้ลงคลิป ก็โทรศัพท์ไปซ่อมนะฮะ ตามนั้นเลย โทรศัพท์กำลังไปซ่อมอยู่นะฮะ คาดว่าอาทิตย์หน้าจะได้ลงนะ เราจะมาเล่น อาร์ วี กัน หัวร้อนยังไปเป็นแถบๆเลยจ้า เล่นคนเดียวน่าเบื่อ ต้องเล่นสองสามคนเนี่ย แล้วก็แหลกอีก เพราะเล่นเยอะ ต้องรีเครื่องสักทีนึง เคลียร์เพลงออกให้หมด เพลงเยอะมาก ก็ไม่ค่อยได้ฟัง ฟังแท็บเล็ตมากกว่า เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปากไฟด้วย ปากไฟ เดี๋ยวหลง เดี๋ยวหลง โอ้ ไบโอมเห็ด นี่เขาเรียก โอ้ เจอทะเลทราย ไปดูนี่กันดีกว่า พีระมิด ทอช ทอช จะมีไหมทะเลทราย แถวทะเลทรายนี่ก็แหลกว่ะ แหลกเพราะอะไรแหลกเพราะเออผี ไม่มีสักกระเบือเลยเลย มีแต่ทะเลว้างว่ะ ทะเล ทรายซาฮารา ที่มีแต่ น้ำ What the fuck แหลก โอ้ย ไปลุยลุยลุย ปักสิโว้ยเดี๋ยวหลง ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรหรอก หาเหมืองไม่เจอ เดินเล่นกันดีกว่า เรามาดูกันว่าจะเจออะไรมั่ง ไปไปไป เหมือนมันจะเป็นเกาะแค่เกาะเดียวนะ ไปลงนั้นไบโอมอะไรอะลืมชื่อ ต้นไม้สีดำ เรียกไม่ถูกกัน กลับดีกว่าจะมืดแล้ว เดี๋ยวใต้หาย เกลียดไปบู๊กับผี หรือจะบู๊ อืม ฝากกดไลค์กด subscribe นะครับผม ถ้าดูแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ไปด้วยนะครับผม ถ้าโอเค ถ้า เมื่อกี้พูดถึงไหนวะ subscribe ด้วยนะฮะ ไลค์กดแชร์กด subscribe บ้านอยู่ทางไหนวะ เราต้องเดินตามทางนะครับผม ถึงแม้ว่าเราจะกะคะเนถูกว่ามัน จะต้องวิ่งตรงไปทางนู้น เพราะเราอ้อมมาทางนี้ใช่ไหม เผื่อเราหลงนะฮะ มันจะไม่เจอไฟอีกเลยทีนี้ ก็ฝากแชร์ไปนะผม ถ้า ผู้ติดตามถึง ยี่สิบ คนเมื่อไหร่ เราแจกจริงฮะ เติมเงินให้เลย สองท่านนะครับผม สุ่มนะครับผม อ่า เดี๋ยวเราจะมีวิธีให้เล่นนะฮะ อาจจะ ให้คอมเมนต์ชื่อ แล้วก็ ชื่อ เอาชื่อเฟซอะ คอมเมนต์นะฮะ บู๊ดีกว่า ยังอยู่นะ โอเค บู๊ดีกว่า แหลกอุ้ย frame rate มันเยอะแน่เลย หรือเปล่า ไฟเหลือห้าดวงอะ ปักแม่งให้หมดเลย ปักบนไปนะ ปักดิ ยังอยู่นะ โอเค ยังอยู่ ยังอยู่ ไม่เด้งนะ ไม่เด้ง อย่าเด้งนะ โอ้โห โคตรไกล ถือดาบรอคอย และนั่นไง มันมาแล้ว มันมาแล้ว มันมาแล้วโว้ย ขออย่างเดียว อย่ามี creeper โอ้โห แม่เจ้าเว้ย พูดถึงมันก็มาเลย ครับผม เริ่มแหลกแล้ว คลิปนี้ขอลอง ก็ ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะ เออ วิ่งหนีผีก่อน เข้าบ้าน เข้าบ้าน โห แหลก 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 โคตรโคตร แรกก็จะตัด บ๊ายบาย คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับผม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผม กดแชร์ไปให้คนอื่นดูด้วยนะครับผม บ๊ายบาย skin หล่อไหม skin สีเขียวอะ โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย